หลักธรรมพื้นฐาน บทที่หนึ่ง อะไรเรียกว่าการปกโปรดสามยุค ปกโปรดคือการฉุดช่วยทั่วทั้งหมด การฉุดช่วยนำพาชีวิตที่มาจากอนุตตรภูมิกลับคืนไปสู่แดนสวง โดยมิให้ตกหล่นแม้แต่คนเดียว เรียกว่าการปกโปรด พระศาสดาทั้งห้าและธรรมทูตผู้หยั่งรู้มาอย่างโลกมนุษย์ ล้วนทำงานอย่างเดียวกันคือ ฉุดช่วยคนกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน งานนี้หากแบ่งตามช่วงเวลาแล้ว แบ่งออกได้เป็นสามยุค คือยุคชินหยาง ยุคเขียว ยุคหงหยางคือยุคแดง และยุคไปหยางคือยุคขาว สรุปแล้วเรียกว่าการปกโปรดสามยุค เหตุใดจึงต้องปกโปรด ในที่นี้รวมไปถึงความลี้ลับในการก่อเกิด การแผ่พันธุ์ และการสร้างสรรค์ของชีวิต ตั้งแต่ต้นจนจบ หนังสือพงศาธรรมกล่าวว่า เกณฑ์ชวด เบิกฟ้า เกณฑ์ฉลูสร้างแผ่นดิน เกณฑ์ขานกำเนิดมนุษย์ ในสภาวะที่คละเคล้า ฟ้าดินเริ่มก่อเกิด ธาตุใสลอยขึ้นกลายเป็นแผ่นฟ้า ธาตุขุ่นตกตะกอนกลายเป็นแผ่นดิน จากนั้นดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ผันเปลี่ยนส่องสว่าง สายฟ้าฟาดลมกระโชก ขุนเขาสายธารอากาศถ่ายเท นกบินอยู่บนฟ้า ปลาว่ายอยู่ในน้ำ สัตว์และต้นไม้อยู่บนบก ต่างก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตทั้งมวลสมควรมีลักษณะใด ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น เกณฑ์ชรวด เอ่อ ขอไปผม เกณฑ์ชวด ฉลู ขาน ที่ก่อเกิดฟ้าดินและมนุษย์นั้น เปลี่ยนได้กับฤดูใบไม้ผลิของปี ขณะที่มนุษยชาติและสรรพสิ่งก่อเกิดขึ้น ได้รับการหล่อหลอมรวมจากน้ำฝนและน้ำค้าง ไม่ทำลายกัน ต่างดำรงอยู่ในสภาพแวดล้อมของฟ้าดิน เหมือนดั่งคนในครอบครัวเดียวกัน มนุษย์อาศัยอยู่ในถ้ำ หรือไม่ก็บนต้นไม้ เล่นอยู่กับกวางป่า หมูป่า ขุดบ่อลงไปก็ได้น้ำดื่ม โปรยเมล็ดพันธุ์ลงไปก็มีเสบียงไว้กินได้ เด็กๆกินไปเล่นไป คนแค่กินข้าวแล้วก็แอ่นพุงเดินเล่น หนุ่มๆสาวๆ เด็กเล็กและคนแก่เฒ่า ไม่มีเรื่องกักกุ้มกังวล แต่ละคนมีอายุยืนยาวมาก การแพร่พันธุ์ของสิ่งมีชีวิตมีมากมายขึ้นเรื่อยๆ ประชากรก็ยิ่งมากขึ้น จากเชิงเขาไปถึงริมทะเล จากบนภูเขาไปถึงที่ราบ ทุกหนทุกแห่งเจริญมั่งคั่ง ช่วงเวลานี้ถึงเกณฑ์เถาะ มะโรง มะเสง สามบรรจบกาลนี้เปรียบได้กับฤดูร้อนของปี ยามที่เกณฑ์มะเมียผ่านไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว ชะตาการก็เปลี่ยนจากหยางไปสู่อิน ผู้คนในแผ่นดินแข่งแย่งชิงอุปโภคบริโภค สรรพชีวิตท่ามกลางฟ้าดินต่างทำลายกันเพื่อความอยู่รอด จิตใจคนไม่บริสุทธิ์เรียบง่ายดังสมัยก่อน เหยียบย่ำคุณธรรม ทำลายเมตตาธรรม ทำลายเมตตามโนธรรม ก่อให้เกิดผลสะท้อนกลับของธรรมชาติ ภัยพิบัติเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อน เริ่มแรกก็คืออุทกภัย เรียกว่าอุทกภัยหลงหัน มีจำนวนภัยพิบัติเก้าครั้ง ต่อมาคืออัคคีภัย เรียกว่าอัคคีภัยชือหมิง มีจำนวนภัยพิบัติสิบแปดครั้ง สุดท้ายคือวหันตภัย เป็นลมมหาบรรลัยจากระเบิดนิวเคลียร์ที่สามารถทำลายล้างโลกได้เรียกว่าวหันตภัยเอียนคัง มีจำนวนภัยพิบัติแปดสิบเอ็ดครั้ง ก่อนที่วันสุดท้ายจะมาถึง ฟ้าเบื้องบนไม่อาจทนเห็นสรรพชี- เอ่อ สรรพชีวิต ถูกทำลายโดยไม่ช่วยพระเจ้าไม่อาจทนเห็นประชาชราษฎร์ทั่วแผ่นดิน ยังไม่ได้รับการกล่อมเกลาจากเสียงสวรรค์ที่ถูกภัยพิบัติทำลายเสียแล้ว จึงได้ประทานธรรมลงปกโปรด ฉุดช่วยให้พ้นภัยพิบัติ โดยแบ่งเป็นสามยุคคือ ยุคชินหยาง ยุคหงหยาง และยุคปายหยาง เพื่อเป็นไปตามเหตุปัจจัยของการฟ้า เดี๋ยวขอขยายความนะครับผม ยุค ยุคชินหยางก็คือยุคแดง เอ่อ ยุคเขียวขออภัยผม ยุคชินหยางคือยุคเขียวนะครับผม ยุคชุนหยางก็คือยุค เอ่อ พระสักยะมุนีพระพุทธเจ้า ก็คือยุคที่เราปัจจุบันนะครับผม ก็คือเป็นยุคแดง ต่อไปนี้ก็คือเป็นยุคของพระศรีอริยะเมตไตร ช่วงคาบเกี่ยวกันแล้วผมจากยุคแดงเป็นยุคขาว ยุคไปหยางก็คือยุคขาวนั่นเอง ยุคพระศรีอริยะเมตไตรนะครับผม เพื่อเป็นไปตามเหตุปัจจัยของกาลฟ้า พระศาสดาทั้งห้าจึงสนองเกณฑ์วาระอวตารลงสู่โลก สั่งสอนกล่อมเกลาในแต่ละพื้นที่ โดยในยุคชินหยางมีพระทีปังกรพระพุทธเจ้า ยุคชุนหยางมีพระสักยมุนีพุทธเจ้า ยุคไปหยางมีพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า สามพระพุทธาก็สนองเกณฑ์ชะตา จัดเก็บงานสมบูรณ์ ในช่วงเวลานี้เองตรงกับสาบรรจบครบการถึงเกณฑ์มะเมีย มะแม วอก พุทธบุตรเดิมที่ได้รับวิถีธรรมกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน สรรพชีวิตสู่ช่วงของการเข็นฆ่าจนบาดเจ็บพิการและล้มตาย เปรียบได้กับฤดูใบไม้ร่วงของปี หลังจากการบรรจบการละกาและจอแล้ว สภาพการหมุนเวียนของบรรยากาศโลกเกิดความวิปริต พลังชีวิตห่อเอ่อเหือแห้งนะครับผม เวลานั้นเปลือกโลกแปรปรวนอย่างรุนแรง ภูเขาน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ละลาย ไร่นากลายเป็นทะเล แม่น้ำและภูเขาทั่วแผ่นดิน เกิดการย้ายที่ ทะเลกลายเป็นไร่นา วงโคจรของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ค่อยๆคลาดเคลื่อนไปจากระบบ ฤดูกาลไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ ชั้นบรรยากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง สุดท้ายฟ้าดินประสบความหายนะ สรรพสิ่งสูญสลาย ท่ามกลางฟ้าดินเต็มไปด้วยหมอกควันอันมหึมา คละเคล้าหึบครึม เปรียบได้กับฤดูหนาวของปี นำเอาช่วงเวลาที่ยาวนานไม่มีสิ้นสุดมาเปรียบเทียบเป็นเวลาหนึ่งปี สิ่งที่พวกเราเห็นก็คือฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ต่างหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนไม่หยุดยั้ง นี่ก็เป็นการหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องของอุบัติการณ์บรรจบกาลโคจรและชาติ อีกทั้งเนื่องจากสื่อสัมผัสระหว่างฟ้ากับคน ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมลง และดับไป จึงมีชะตาการของธรรมะปกโปรดพร้อมกับภัยพิบัติ ภัยพิบัติเกิดจากใจ ธรรมะลงปกโปรด เพราะภัยพิบัติ ดังนั้นมีธรรมะลงปกโปรด และก็ยังมีภัยพิบัติลงมาด้วย หัวใจสำคัญอันแยบยลนี้จะมีฟ้าเบื้องบนเป็นผู้กำหนด มีการก่อเกิดฟ้าดิน ก็จะมีการเก็บฟ้าดิน การก่อเกิดและการสิ้นสุดของฟ้าเป็นเกณฑ์ชะตาที่กำหนดไว้แน่นอน การก่อเกิดและการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการควบคุมของพระเจ้า และเป็นบทบาทของหลักธรรมชาติในการสร้างสรรค์และแปรเปลี่ยนสรรพชีวิต ดังนั้นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดจึงเชื่อมโยงกัน ได้โดยตลอด และไม่ว่า จะก่อน หรือหลังล้วนมีหลักเดียวกันที่สมบูรณ์ สร้างสรรค์สรรพสิ่ง แปรเปลี่ยนสรรพสิ่งโดยไม่มีการ เริ่มต้นและสิ้นสุดครับ บทข้อความก็จบเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะต่อบทที่สองกัน หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอ บารมีของพระโพธิสัตว์มัชฌุศรีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ